แล้วมาแล้วมาแล้ว เออเจ๊แล้วแล้วเจ๊พอจำได้ไหมจะใช้ยังไงอ่ะ
อะไร จำได้จำได้เปิดเปิดฝาหน้ามา
เปิดฝา
เออ
แล้ว
แล้วมีแผ่นมีแผ่น
แผ่นนี้
เออใช่คุณทองขวัญคะแผ่นแรกนะคะแปะที่เนินอกด้านขวาค่ะ
ด้านขวาครับด้านขวา
ด้านขวาสอดเข้าไปค่ะสอดเข้าไปข้างหน้าค่ะ มาค่ะแล้วก็อีกแผ่นนึงนะคะที่ชายโครงด้านซ้ายค่ะ
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
ดึงออกดึงออกค่ะดึงออกแปะเลยค่ะแปะเลยค่ะ
ด้านซ้ายครับ
ใส่เข้าไปในเสื้อนะครับใส่เข้าไปในเสื้อครับ
ยังไงต่อเจ๊
อ๋อ เปิดกลุ่มปุ่มสีเขียวปุ่มสีเขียวเออกดกด
สีเขียวอ่ะ
การใช้งานเครื่อง
สีเขียวแล้ว
aed ในผู้ใหญ่ ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ
โอ้ยนี่พูดอะไรนักหนาเนี่ย
สัมผัสผู้ป่วย
โอ้ย
อ่ะถอยนะคะทุกคนถอยนะคะ
วิเคราะห์
ถอย
ถอยถอยถอย
ผลของการวิเคราะห์
เร็วเร็วสิ
โอ้นี่จะบ้าหรือไงคนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
คุณขวัญคะกดปุ่มสีแดงนะคะแรงๆนะคะสีแดงค่ะแรงๆค่ะหนึ่งสองสาม
กระตุกแล้วกระตุกแล้ว
ยังมีชีวิตยังไม่ตายครับยังไม่ตายคุณนาย คุณนายทำใจดีนะ
ใจเย็นก่อนครับ
คุณแม่ คุณแม่
เฮ้ย
เฮ้ย ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
พวกเราทำสำเร็จแล้ว
นี่นี่ไม่เสียแรงที่ฉันเรียนมาเลยอ่ะ
คุณหญิงรู้สึกไงบ้างครับผม
คุณหญิงคะ
คุณหญิงครับ เอาแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นไงบ้างครับ
ถอยก่อนค่ะถอยก่อนค่ะถอยก่อนนะคะโทษนะคะ
แม่
คุณหญิงคะเออคุณขวัญคุณหญิงเนี่ยหัวกระแทกอะไรหรือเปล่าคะ งั้นอาจจะสำลักควัน คุณหญิงคะคุณหญิงคะรู้สึกตัวไหมคะ นี่ พี่ๆช่วยทำ cpr เหรอจ๊ะ
ใช่ใช่นี่แล้วแถมยังใช้เครื่อง เอ บี ซี นี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยเขาเรียก aed
เออนั่นแหละ
พวกพี่ทุกคนเก่งมากจริงๆ
เฮ้ยพี่ฤทธิ์ แล้วยายลังนกอ่ะ ป่านนี้ซื้อตั๋วเครื่องบินหนีไปต่างประเทศแล้วมั้ง
หนีไม่พ้นหรอก
คุณฤทธิ์คุณเดช
แม่
ฉันต้องขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะจ๊ะ คุณลุงด้วย ขอบคุณมาก คุณแม่
เฮ้ยพวกเราไฟดับแล้วเอ้ย ไฟดับแล้วไฟดับแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ โอ้